โดยทางททท.ร่วมกับเทศบาลเมืองชะอำได้จัดงานทะเลไทยใครก็ LOVE มอบความสุขให้กับชาวไทยกินชิมริมทะเลครับ นายณพินทร ศรีสันพางผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจกรรมฝ่ายกิจกรรมด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในอำเภอชะอำนายกเทศมนตรีเมืองชะอำพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมเปิดงานทะเลไทยใครก็ LOVE ณริมชายหาดสาธารณะตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยกระตุ้นการท่องเที่ยวในอำเภอชะอำให้กลับมาคึกคักอีกครั้งผ่านกิจกรรมกินชิมริมทะเลและการออกร้านของบรรดาชุมชนต่างๆขนมหวานเมืองเพชรและการแสดงกิจกรรมพื้นบ้านวัฒนธรรมไทยท่ามกลางเสียงเพลงและกิจกรรมเซิร์ฟสเก็ตและการรักษาระยะห่างแบบ New Normal โดยเฉพาะกับศิลปินชื่อดังในแต่ละวันด้วยนะครับ